สวัสดีครับ เจออีกแล้วครับกับ Noreturn เจ็ดเก้า นะครับ ซึ่งคราวนี้นะผมก็ ใกล้ปีใหม่นะครับ เราก็ หาเที่ยวนะมาอีกแล้วนะผม ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่คิวชูนะครับผม ซึ่ง อ่าตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่อ่าโออิตะเกนหรือจังหวัดโออิตะนะครับ คือทำไมถึงมาที่นี่ก็เพราะว่าเรา นี่จุดประสงค์ของเรานะครับ ข้างหลังเราเลยนะครับ ก็ tower เหมือนเดิมนะครับผมนี่ ก็เป็นอีกหนึ่ง tower ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เราก็สะสม นะครับ แล้วก็มาตามล่า tower ที่อยู่ในนี้ครับ คราวนี้เราก็มีมีอยู่สามที่ที่เราจะไปนะครับ ซึ่งที่แรกนี่เราก็มาที่นี่นะครับผม ซึ่งวันนี้จริงๆเนี่ยเราออกมาตั้งแต่เช้านะผม แต่ ด้วยแบบหลาย ๆ อย่างนะครับ แบบนั่งรถไฟผิดมั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกว่าจะแบบ อ่าแบบจากจากไอ สนามบินนะครับฟุกุโอกะมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรแบบที่นี่เขาไม่มีไม่มี อ่ายังไงล่ะเที่ยวบินที่เรานั่งมามันมามาไม่ถึงที่นี่ครับคือเราเราแบบต้องลงที่ฟุกุโอกะก่อนนะครับแล้วเราถึงต้องต่อมาที่นี่นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าไปถึงที่นี่ก็ เย็นนะครับเมื่อกี้ก็แอบไปกินข้าวมานะครับซึ่งเรากะจะมาหากินของดีที่นี่แต่พอดีเมื่อกี้เราไปร้านที่นั่นที่เราไปเมื่อกี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาล่า ต้องกินได้นะวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่า tower ที่แรกนะครับผม ก็ชื่อนะครับ Beppu tower นะครับผม Beppu tower ไป เราจะขึ้นไปดูกันนะครับ มันดูสภาพข้างนอกแบบโบราณพอสมควรนะผมไม่รู้มันจะพังหรือเปล่านะ <laughs> โอเค นี่นะครับ Beppu tower ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่า เดี๋ยวกัน โอเคไป ไปกัน ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ก็ <laughs> เงียบๆไม่มีใคร ก็ขึ้น สองร้อยเยนนะครับผมก็จะมีป้า ขึ้นลิฟต์มาก็เจอป้าเขาเลยนะครับยืนตรง ประตูลิฟต์เลยนะ มาถึงก็น้องสองแฮก น้องสองร้อยเยน นะฮะ นะครับข้างบนก็มีอะไรมากมายนะครับก็ เป็นเหมือนร้านแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะมีโต๊ะแบบสามารถแบบนั่งดื่มนั่งกินอะไรได้นะ นะครับแต่คงไม่เยอะ นะครับเมื่อกี้เห็นคนเขานั่งจิบเบียร์อยู่ได้ยินเสียงเราว่า นะครับ ก็นั่งจิบเบียร์เย็นๆชมวิวอะไรได้นะครับ แล้วก็มีร้าน shop ขายของ ที่ระลึกนะครับอยู่เล็กๆอยู่ใกล้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวรอบๆติดอันนี้ก็ติดทะเลเลยนะด้านนี้ นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นทะเลนะมองเห็นทะเลติดทะเลเลย นะครับ อืม นะครับ แต่เสียดายที่พระอาทิตย์ตกด้านนู้นนะครับถ้าพระอาทิตย์ตกด้านเนี้ยด้านทะเลนี่จะสวยมากเลยนะเสียดายนะ นะครับ นี่เขาก็ติดรูปแบบสมัยก่อนอะไรของเขาแบบ ช่วงก่อตั้งอะไรเงี้ยบ้างครับนี่เป็นรูปเก่าๆนะครับ เนี่ยแหละครับ Beppu tower อ่า นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแบบ มันจะมีอยู่ประมาณสิบเจ็ดชั้นนะครับแต่มัน แต่ละชั้นก็ใช้ไม่ได้ครบนะครับผมก็เห็นบางชั้นก็แบบ ไม่มีอะไรนะครับก็นะข้างล่างมีเป็นคาราโอเกะบ้างอะไรเงี้ยนะครับมีร้านอาหารบ้างอะไรเงี้ย นะครับก็ ดูจากนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะดูดิแบบกระจกแตกด้วยอะ ดูดิ น่ากลัว ดูนะรอยกระจกแตก <laughs> เสียวอะ จะพังไหม เห็นหรือเปล่ามีรอยกระจกแตกนะ นี่ก็ใช่นะ เยอะแยะเลย <laughs> อุ้ย จะพังไหม <laughs> เรารีบลงไปดีกว่าไหม <laughs> นะฮะ นะฮะ เนี่ย ใช่ นี่ก็มองเห็นด้านนี้ก็เป็นภูเขา ด้านนู้นทะเลใช่ไหม ด้านนี้มองเห็นภูเขานะฮะ รู้สึกว่าตรงนั้นจะมีสวนสนุกนะครับนู่นๆเดี๋ยวซูมนะ รู้สึกจะเป็นสวนสนุกนะนั่นนะ อ่านว่าอะไรอะเทคเต็น เทคเต็นสี คือ เราไปถึงมันไม่ได้มันต้องแบบนั่งแท็กซี่ไปนะครับ รถไฟไปไม่ถึง นี่ก็เป็น ร้านช็อปที่เราว่าเมื่อกี้ ปะชิบปะชิบปะชิบ ก็มีเป็นร้านดูดวงนะ ก็เป็น นะฮะนี่แหละ นี่แหละครับ Beppu tower เงียบเงียบ เดี๋ยวเราหาซื้อของฝากเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเรา ไปหาที่อื่นต่อเลยไปเที่ยว วันนี้เรา พอดีวันนี้เราว่าเราเราซื้อบัตรนั่งรถไฟหนึ่งวันนะแบบ นั่งกี่ครั้งก็ได้อย่างเงี้ยหนึ่งวัน เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งเล่นดู มีที่ไหนน่าสนใจบ้างนะแหมเสียดายนะรู้สึกซื้อใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรา อุดหนุนป้าสักหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นต่อเดี๋ยว นะเดี๋ยวเจอกันข้างล่าง